เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ในวงการไอทีบ้านเราครับ เมื่อคุณปัทมาจันทรักษ์ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Accenture ประเทศไทย บริษัทไอทีข้ามชาติยักษ์ใหญ่ ถูกบริษัทไอทีข้ามชาติด้วยกันอย่าง IBM ที่ทำงานเก่าฟ้องร้องเอา โดยอ้างว่ามีการละเมิดสัญญาห้ามทำงานกับบริษัทที่ IBM มองว่าเป็นคู่แข่งอย่าง Accenture และมีการประกาศเรียกเงินโบนัสพิเศษจำนวน 15 ล้านบาทคืนจากคุณปัทมา นี่คือสาเหตุที่ข่าวนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ วันนี้รายงานพิเศษจากแบไต๋ครับ เราขอใช้กรณีศึกษาจากคุณปัทมาจันทรักษ์ศึกษาประเด็นในเรื่องข้อสัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่งทางธุรกิจ หรือที่เรียกในทางสากลว่า non-compete agreement จริงๆ แล้วสัญญาประเภทนี้คืออะไร และถูกเขียนขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ คอนเทนต์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดฉุกคิดสำหรับลูกจ้างทุกคนในการเริ่มงานใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับองค์กรข้ามชาติ รู้ไว้จะได้ไม่ถูกฟ้องตามหลังไง อธิบายก่อนว่าสัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่งทางธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องหลังจากที่คุณสิ้นสุดสัญญาว่าจ้าง หรือออกจากบริษัท โดยจะมีการกำหนดระยะเวลา เพราะว่าผู้ว่าจ้างเขาต้องการรักษาตำแหน่งของบริษัทในตลาด จึงต้องมีการเขียนสัญญาในลักษณะนี้เพื่อให้มั่นใจว่าอดีตพนักงานที่ได้ล่วงรู้ความลับในการดำเนินธุรกิจไปแล้ว หรือที่เรียกว่า Trade Secret จะไม่ไปทำงานให้กับคู่แข่ง จนก่อเกิดความเสียหายให้กับธุรกิจเดิม ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยๆ เช่นเป็นสัญญาห้ามทำการค้าแข่งกับนายจ้าง ที่เรียกว่า non-competition clause หรือสัญญาที่ห้ามกลับมาชักชวนพนักงานคนอื่น ไปทำงานกับบริษัทใหม่ที่เป็นคู่แข่ง หรือที่เรียกว่า non-solicitation clause หรืออีกประเภทเรียกว่าสัญญาห้ามเปิดเผยความลับของบริษัทไปเลย ที่เรียกว่า confidentiality clause อย่างไรก็ตามครับ สัญญาหลากหลายประเภทนี้ก็ถือเป็นการจำกัดสิทธิของพนักงานเช่นกัน เพราะในบางครั้งพนักงานก็ถูกขัดขวางไม่ทำงานกับบริษัทคู่แข่ง แม้ว่างานใหม่จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยความลับทางการค้าเลยก็ตาม ทั้งนี้ความถูกต้องและการบังคับใช้สัญญาประเภท non-compete แบบนี้ แตกต่างกันไปตามเขตอำนาจศาล ฉะนั้นในบางรัฐที่ต่างประเทศเขาก็จะมีกฎหมายไม่ให้สัญญาประเภทนี้มีผลได้ ส่วนในไทยเรายังไม่มีการจำกัดหรือตีตราไว้ในกฎหมายฉบับไหน แต่ก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกาหลายฉบับที่ให้แนวทางดีๆไว้ เช่น ฉบับที่ 2169/25 2557 มีการระบุคำพิพากษาว่า ข้อตกลงในการห้ามจำเลยทำงานให้คู่แข่ง หลังจากพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างของโจทก์นั้น เป็นข้อตกลงในการจำกัดสิทธิ์ของจำเลย จึงต้องตีความในข้อตกลงดังกล่าวโดยเคร่งครัด แปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงครับ ก็คือสัญญาในลักษณะนี้นายจ้างเขียนให้ลูกจ้างเซ็นได้ แต่ต้องระบุขอบข่าย เช่นตำแหน่งงานที่ถือว่าจะเป็นคู่แข่ง หรือประเภทของธุรกิจ บริษัทคู่แข่ง หรือแม้แต่ประเทศที่จะมีผลบังคับใช้ เช่น ประเทศไทย หรือในสหรัฐอเมริกา รวมถึงระยะเวลาที่บังคับใช้ต้องมีระบุชัดเจน และก็ต้องมีความสมเหตุสมผลด้วย เพราะถ้าสุดท้ายมาขึ้นศาลแล้วศาลเห็นว่าสัญญารุกล้ำสิทธิของพนักงานมากจนเกินไป จนไปปิดทางทำมาหากินของอีกฝ่าย หรือว่าเรียกเงินชดเชยสูงเกินจริงเกินไปศาลสามารถปรับลดหรือยกเลิกก็ได้ และถึงแม้ว่า non-compete agreement จะแตกต่างกันแล้วแต่องค์กร แต่หลายข้อตกลงก็มีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกันอยู่ เพราะฉะนั้นลูกจ้างต้องพิจารณารายละเอียดเหล่านี้ให้ดีก่อนเซ็นเอกสาร คลิปนี้แบไต๋จะสรุปให้ครับ 1. ระยะเวลา ข้อตกลงนี้ครอบคลุมกรอบเวลาบังคับไว้เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้แล้วแต่นายจ้างจะกำหนด ข้อที่ 2 ภูมิศาสตร์ ข้อตกลงที่ดีควรจะพิจารณาที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ โดยห้ามไม่ให้อดีตพนักงานทำงานในพื้นที่เฉพาะ เช่น ประเทศไหน เมืองใด ตามกรอบเวลาที่กำหนด ข้อที่ 3 ขอบเขต ข้อตกลงที่ดีควรจะระบุประเภทของงานหรือบริการ รวมไปถึงการใช้ข้อมูลเทคนิค ขั้นตอนและแนวทางปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของธุรกิจ หรือเป็นกรรมสิทธิ์เฉพาะของบริษัทนายจ้างเดิมได้ ข้อที่ 4 คู่แข่งทางการค้า การแข่งขันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น แต่ควรกำหนดประเภทของธุรกิจ หรืออุตสาหกรรมที่จะต้องถูกกำหนดไว้ในข้อตกลงชัดเจน และสุดท้ายข้อ 5 ความเสียหาย นายจ้างสามารถกำหนดค่าเสียหายที่พวกเขาจะมีสิทธิ์ได้รับหากพนักงานละเมิดข้อตกลงที่เซ็นไป ซึ่งควรจะเป็นจำนวนเงินที่ตกลงกันแล้ว มีเหตุมีผลไม่สูงเกินจริง เพราะศาลฎีกาได้เคยพิพากษาเป็นแนวทางปฏิบัติไว้แล้ว ทีนี้พอเราทราบเหตุผลของสัญญาและเรื่องที่ต้องพิจารณากันแล้วนะครับ ผมขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปที่ต้นเรื่อง ก็คือกรณีศึกษาเคสของคุณปัทมาจันทรักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Accenture ในปัจจุบัน วันหลังจากเธอลาออกจากบริษัท IBM แล้วถูกบริษัท IBM ฟ้องว่าไปทำงานกับบริษัทคู่แข่ง เมื่ออ่านข่าวและวิเคราะห์ตาม ถ้าศาลจะตัดสินก็คงต้องตั้งคำถามว่า IBM และ Accenture เป็นคู่แข่งทางการค้ากันจริง ๆ หรือเปล่า แล้วมีธุรกิจอะไรที่ทับซ้อนกันอยู่บ้าง ในรายละเอียดของสัญญามีข้อตกลงอะไรอีกบ้าง และตำแหน่งของคุณปัทมาไม่ใช่ตำแหน่งเล็กๆ องค์กรใหญ่เมื่อจ้างเบอร์หนึ่งมาบริหารงานองค์กร เรื่องสัญญาที่เคยทำไว้กับบริษัทเก่า ก็น่าจะต้องมีทีมกฎหมายมาตรวจสอบกันอย่างถี่ถ้วนก่อนจ้างงานด้วย หลังจากคดีนี้ถูกตีข่าวไปทั่วในแทบจะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นข่าวไทยและข่าวต่างประเทศ คุณปัทมาไม่ได้ออกมาให้ข่าวหรือแก้ข่าวใดๆกับสำนักข่าวไหนเลย มีแต่เพียงบันทึกฉบับเดียวของเธอที่โพสต์ถึงเรื่องราวนี้ครั้งเดียวใน LinkedIn เครือข่ายสังคมออนไลน์ของคนทำงาน โดยเธอได้เขียนให้ข้อคิดดีๆที่เธอได้รับจากพ่อแม่มา 3 ข้อ เธอเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษครับ น่าสนใจทีเดียว Recognize your limitations ตระหนักถึงขีดจำกัดของตัวเอง เพราะเราไม่สามารถจะควบคุมความรู้สึก หรือสิ่งที่คนอื่นจะคิดหรือจะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเราได้ สิ่งที่เราทำได้เป็นเพียงแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ยอดเยี่ยมต่อไป Retain your inner calmness รักษาความสงบภายในจิตใจของตัวเอง เพราะสุดท้ายความจริงจะปรากฏเอง และ remember who you are อย่าลืมว่าตัวเองคือใคร อย่าให้สิ่งที่คนอื่นพูดถึงมาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเองได้ และเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราได้ เพราะสิ่งที่มาจากใจเท่านั้น รวมไปถึงการกระทำของเรา จะเป็นตัวกำหนดตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่คำพูดของคนอื่น คุณปัทมาเขียนไว้ดีจริงๆครับ คุณพ่อของคุณปัทมาได้ให้ข้อเตือนใจว่า เรื่องที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องลงไปนั่งแก้ตัวกับทุกเรื่อง และอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่ถูกต้องที่เราทำลงไป ให้ทุ่มเทพลังไปกับคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ มากกว่าคนที่สร้างความรำคาญใจให้ แล้วชีวิตจะไปได้ไกลอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย เรื่องราวของคุณปัทมาเป็นข่าวใหญ่ครับ หลายสื่อให้ความสนใจมาก มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวาง ไม่เฉพาะในประเทศไทย ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากตัวเลขจำนวนเงินโบนัสที่ดูเป็นเลขที่ใหญ่ และองค์กรยักษ์ใหญ่ที่เป็นคนฟ้อง และก็ตัวของคุณปัทมาเอง ที่เป็นผู้หญิงไทยที่ผ่านการทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนานหลายสิบปี ทั้ง Microsoft IBM และก็ล่าสุด Accenture ด้วย แบไต๋เห็นว่ากรณีนี้น่าศึกษาอย่างยิ่ง และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังจะเลือกทำงานกับบริษัทข้ามชาติ
อันนี้ขึ้นอยู่กับหนึ่งนะฮะเงื่อนไขแรกเลยคือถ้าตำแหน่งของพนักงานนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้ทักษะ หรือว่าไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง แล้วก็สินค้าของนายจ้าง หรืออุตสาหกรรมของนายจ้าง ไม่ได้ใช้ ความรู้ความสามารถในการ หรือเทคโนโลยีในการขาย แล้วไม่มีข้อสัญญาห้ามพนักงานไปทำงานกับบริษัทคู่แข่ง สัญญาแบบนี้จะมักจะใช้บังคับไม่ได้ กับกรณีที่2คือ สัญญาที่ระบุห้าม พนักงานไปทำงานกับคู่แข่งตลอดไปเลยตลอดชีวิตอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้บังคับไม่ได้เพราะถือว่ามันมากเกินไป แล้วก็อันที่3คือ ลักษณะสัญญาถ้าไม่ระบุพื้นที่ในการบังคับใช้ เช่น ห้ามทั่วโลกเลย นะฮะแล้วก็ไม่จำกัดเวลาอันนี้ก็ใช้บังคับไม่ได้ ทั้งในไทยแล้วก็ใน global นะฮะที่หลักการที่เขาใช้กันนะฮะ ลักษณะสัญญาที่จะเขียนให้เป็นธรรมเลยก็คือ1นะฮะต้องกำหนดพื้นที่นะฮะพื้นที่ที่จะบังคับใช้โดยหลักการก็จะกำหนดลักษณะของ กิจการที่นายจ้าง ปัจจุบันเนี่ยเขาทำอยู่ สมมุติว่านายจ้างทำธุรกิจอยู่ในเขตกรุงเทพเชียงใหม่ โคราชอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สัญญาก็ห้ามว่าห้ามพนักงานคนนี้ซึ่งตำแหน่งนี้สามารถเข้าถึงข้อมูลความลับของเขาได้ไปทำงานในพื้นที่นี้ ระยะเวลา 1-2 ปี อย่างเงี้ยใช้บังคับได้แน่ครับ คือปกติคดีที่เราทำนะฮะถ้าสัญญาที่มีข้อห้ามเรียกว่า non competition clause นะฮะในการระบุเนี่ยนะฮะถ้าหลังจากที่ลูกจ้างไปละเมิด สัญญาดังกล่าวในการไปทำงานกับคู่แข่งทีนี้เวลาเราฟ้องคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์เลยคือ1พิสูจน์ว่าเกิดความเสียหายอย่างไร ในการที่ลูกจ้างไปละเมิดสัญญาหรือผิดข้อสัญญาดังกล่าวและ2ลูกจ้างได้มีการละเมิดโดยการไปทำงานกับคู่แข่งจริงหรือไม่แล้วเกิดความเสียหายคือมีโอกาสที่จะนำความลับทางการค้าเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ให้กับคู่แข่งทำให้คู่แข่งได้เปรียบนายจ้างเดิมแค่ไหนอย่างไร ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยศาลก็จะบังคับใช้ให้แต่เพียงแต่ว่าค่าเสียหายเนี่ยถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลจะกำหนดให้ตามสมควร ซึ่งโดยหลักการเนี่ย ส่วนใหญ่คดีลักษณะนี้ถ้าไม่มีการนำลูกค้าของบริษัทนายจ้างเดิมไปสู่ลูกค้าใหม่ไปสู่นายจ้างคนใหม่ หรือนำเทคโนโลยีของนายจ้างเดิมไปใช้กับเทคโนโลยีของนายจ้างใหม่ค่าเสียหายจะพิสูจน์กันยากเมื่อค่าเสียหายพิสูจน์ยากศาลก็จะเป็นผู้กำหนดค่าเสียหายให้
เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2024 FTC หรือ Federal Trade Commission สำนักงานคณะกรรมการการค้าแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ออกกฎเพื่อห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกันทำข้อสัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่งทางธุรกิจกับลูกจ้างอีกต่อไป เพราะพิจารณาแล้วว่าการห้ามทำงานกับคู่แข่งนั้นก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับลูกจ้างกว่า 30 ล้านคนที่อยู่ภายใต้สัญญานี้และการยกเลิกข้อบังคับนี้จะส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันและความคิดสร้างสรรค์ในธุรกิจด้วย โดย FTC เสนอว่าถ้าบริษัทอยากปกป้องความลับทางการค้าให้ไปใช้สัญญา NDA หรือ Non-Disclosure Agreements เพื่อห้ามผู้เกี่ยวข้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับความลับทางการค้านั้นๆกับผู้อื่น หรือให้ไปใช้กฎหมายความลับทางการค้าเข้ามาบังคับเป็นเรื่องๆไป แทนที่จะไปบังคับตัวบุคคลไม่ให้ไปทำงานบริษัทอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน แน่นอนว่าข้อบังคับของ FTC นี้จะมีผลกับบริษัทอเมริกันที่กระจายตัวไปทั่วโลกด้วย โดยกฎนี้จะมีผลบังคับใช้ใน 120 วัน หลังจากตีพิมพ์ลงใน Federal Register ซึ่งคล้ายๆกับราชกิจจานุเบกษาของบ้านเรา ซึ่งเมื่อบังคับใช้แล้ว สัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่งที่ลูกจ้างเคยเซ็นไป ก็จะเป็นโมฆะไปทั้งหมด ยกเว้นพนักงานที่เป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีอำนาจตัดสินใจในบริษัท ซึ่งวัดจากการมีรายได้มากกว่า 151,164 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือราว 5,500,000 บาท บุคคลเหล่านี้จะยังอยู่ในสัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่งต่อไป แต่บริษัทจะไม่สามารถทำสัญญาใหม่กับผู้บริหารที่เข้ามาใหม่ได้อีกต่อไปแล้ว